Sīse paṭhavipokkhare
วัดบ้านไร่ค่ะ
มาช่วยได้อีก
ก็คือตั้งแต่
70 คันรถนะครับ แล้วก็วันที่ 9 เดือน 9 8 เดือนที่แล้วนะครับ
เป็นเด็กเลยค่ะก็คือจะมาที่นี่บ่อยๆนะคะ มีเรื่อง
ยอดผ้าป่าสมทบมา
อะไรก็ตามคือไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ค่ะ จะต้องมาที่นี่
10,086,550 บาท
แล้วก็
และวันนี้
หลวงพ่อท่านมีความเมตตา
เป็นพิธี
คือ
ต้อนรับคณะผ้าป่า
ที่ผ่านมาก็คือตอนที่ท่านอยู่นะคะ
ทุกหมู่เหล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ
ก็มาเคาะหัวกับท่านนะคะเป็นประจำค่ะคือ แต่มาครั้งหนึ่งเนี่ยจะวนเคาะหลายรอบเลยค่ะเพราะว่าถือว่ามาครั้งหนึ่งเนี่ยต้องให้คุ้มนะคะ
ผู้นำชุมชนท่าน สาธารณสุขอำเภอ ท่านกำนัน เราจะระดมทุนระดมธรรมมาสร้างเขาเรียกว่า
สิ่งที่ ได้รับความเมตตาจากท่านที่มากๆเลยนะคะ
อนุสาวรีย์องค์หลวงปู่พระเทพวิทยาคม
จะเห็นได้ชัดเลยตอนนั้นคือ จะเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ท่านสามารถที่จะเดินออกมาเคาะได้เองนะคะ แล้วก็ในส่วนที่
1,000 million นะครับ
ท่าน
ท่านก็ถือว่าเป็นพระ
ช่วงที่ท่านป่วยแล้วนะคะเข็นรถคนจะเข็นรถออกมาช่วงนั้นก็คือยังมาตลอดอยู่
บริจาคเงินเนี่ย ไปหลายๆประเทศนานาประเทศรู้จักนะฮะทั้งมีทาง
แล้ว จนที่ท่านอยู่ในห้องที่ออกมาไม่ได้นะคะก็
สายบุญจากทางลาวหนองคายนครปฐม และเมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อสักครู่มีคณะผ้าป่า
ช่วงที่ท่านออกมาไม่ได้นะคะคนก็จะนั่งนอก
เขาเรียกว่าคณะผ้าป่าแผงลอตเตอรี่วัดบ้านไร่
ข้างนอกเต็มเลย แล้วท่านก็จะนั่งอยู่ตรง ด้านในกระจกนะคะ
รู้สึกว่าเมื่องวดที่แล้วเนี่ยรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่วัดบ้านไร่นะ 12ล้าน
ดิฉันก็ ด้วยความศรัทธาเนาะ นั่งกราบท่านอยู่ข้างนอกอธิษฐานบอกว่าตัวเองเป็นใคร
จากนครปฐมนะมาไหว้พระที่วัดบ้านไร่นะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นะคะแล้วก็ ตอนนั้นมีเรื่องที่จะต้องให้ท่าน
12ล้านอันนี้เขาก็แจ้งมาผมก็แจ้งต่อนะ
ช่วยค่ะก็เลย
แต่ยังไม่เห็นตัวนะ
พอ อธิษฐานในใจแนะนำตัวเองก็คือ
อยู่จังหวัดนครปฐม มาไหว้หลวงปู่แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่อันนี้ก็เป็นความโชคดีของเขานะ
บอกท่านว่าเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็มากราบท่านตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือแต่ครั้งนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนทุกท่านเมื่อสักครู่นะ
มีภารกิจที่ต้องให้หลวงพ่อช่วยค่ะหลวงพ่อท่านอยู่ในห้องกระจกที่ท่านนั่งอยู่ท่านนั่งหลับตา
เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านตอนนี้ คิดว่า
พออธิษฐานเสร็จ
ท่านประธาน ในพิธี
ท่านยก ลืมตายกมือขึ้นช
นะก็คงจะถึงพิธีก็คือี้
ผ่านกระจก
พิธี
ณตอนนั้น
หล่อเสาเทคานอาคารประดิษฐานองค์หลวงปู่นะครับ
ใจแบบว่าใจชื้นวาบขึ้นเลยค่ะ รู้ว่า อ๋อภารกิจครั้งนี้ต้องสำเร็จหลวงพ่อต้องช่วย
ถ้ายังไงก็ตามกำหนดการเนาะ
แล้วก็สำเร็จจริงๆค่ะ
อาจจะมีการสับเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
ท่านตามอัธยาศัยซึ่ง
ค่ะ ให้พี่น้องประชาชนนะคะทั้งในอำเภอด่านขุนทดเอง
กำหนดการนะครับ หลังจากหล่อเสาเทคานเสร็จแล้วก็จะเป็น
หรือว่า
ทอดผ้าป่า 13 นาฬิกา 19 นาที
อำเภอต่างๆนะคะในจังหวัดนครราชสีมาแล้ว
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราจะได้ร่วมทอดผ้าป่าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ก็จังหวัดต่างๆเนาะในประเทศไทยหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็ตามที่มีความศรัทธาต่อ
นะครับ หลายๆท่านถือว่าตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
องค์หลวงพ่อคูณค่ะ ก็อยากให้มาช่วยกันนะคะถวายปัจจัยในการสร้างในการก่อสร้างครั้งนี้นะคะเพราะว่า
เรามาด้วยความศรัทธาในองค์หลวงปู่พระเทพเวียคม
จะได้เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจแทนองค์หลวงพ่อคูณถึงตัวท่านจะไปนิพพานแล้วนะคะเพราะว่า
คนเราเมื่อเรามีศรัทธาแล้วเราก็จะเชื่อ พอเราเชื่อแล้วเราก็จะเชียร์ พอเราเชียร์
ในส่วนตัวดิฉันคือ
เรา ก็จะช่วยนะเราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน
มีความเชื่อมั่นว่า ท่านยังปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานอยู่ตลอดกาลค่ะ